สวัสดีค่ะ แลงนี้เย็นนี้ได้กับข้าวอีหยังน้อค่ะพี่น้อง นี่สาวเจ้ยบ่าววิทย์ก็สิตำส้มบักหุ่งกินกับปิ้งกบนาเด้อค่ะเด้อ นี่ กะปูกะดองเอง บักกอกเก็บมาเอง บักนาวปลูกเอง บักเขือเทศซื้อเขาอยู่ ของเจ้าของกะทรงสิรอดอยู่ได้ล่ะ สี่ห้าต้น ถ้าเบิ่งสิหน่วยบ่
ทรงคืออยู่
ทรงคืออยู่ติ อ่ะ มื้อนี้แลงนี้กะจั่งว่าแหละ ตำส้มบักหุ่งกินกับกบปิ้ง ปิ้งกบค่ะ บ่มีถั่ว บ่มีถั่วปี้ บ่มีถั่วนี่ดอก แต่สิกินกับส้มตำ ลุยเลยบัดนี้ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง เรียบร้อยละ ส้มตำกุ้งสด ลูกอยากกินก็เลยจัดให้ นี่ กบปิ้งกบ กบปิ้งกบ <laughs> มาหิวแฮงล่ะ ลุย เอาละผักเจ้าของนี่ มามามา สุผู้สุคนมาเด้อค่ะ มา เรียบร้อย สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน
สวัสดีครับ
ผู้ใดเห็นชุดนี้ สาวเจ้ยอยู่ในเพจ สาวเจ้ยไปเต้นรถแห่ เสื้อตัวนี้
มา
รถแห่ธรรมดาบ้านๆ เพื่อนบวชลูกชายก็เลยไป บ่สามารถลงยูทูบได้ เดี๋ยวนี้ติดแดงหมดเลย
มา ว่า แซ่บๆ นำกัน
ว่ารถแห่ถ้าบ่นี่ ก็สิมีบางเพลงที่ติดลิขสิทธิ์จังซี้นะ เฮาสายหากินเนาะ พุ้นเด้อ ไปเบิ่งสาวเจ้ยเต้นอยู่ผ้าทางเพจเด้อค่ะ มาคุณป้าคุณแม่คุณยาย อยู่ประเทศนอกประเทศนาสุผู้สุคน มา มาลูกมา ผักเจ้าของค่ะ ผักกวางตุ้ง แม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
แล้วบ้านเฮาเอิ้นผักกาดกระจ้อน
อ๋อ นี่นะ
แม่น
อุ้ย โยกโจมหม้อข้าวมาย่านอันนี้ติลูก
มันเบาอยู่อยู่
ย่านได้เติมหลายเทื่อบ่
หิวข้าวพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับ
อู้ย กินส้มตำรอบแลง เขาก็กินได้เบิดนั่นแหละเนาะ เขาก็
กินได้
ขายอยู่กรุงเทพฯ นำเนี่ย เห็นเขากินส้มตำยามกลางคืน
เมนูประจำชาติ
แม่น
อีกเมนูหนึ่ง
ค่อยๆ ค่อยๆ เอาทิชชู่เนี่ย รสหวานหวานหวานยามกินข้าว มา ดากดำกินอยู่ข้างๆ แก้เสื้อกินเลย
มันมาแต่เล่นตะกร้อเขามื้อนี้ เปลี่ยนกีฬา
ครับ
นี่อย่างนี้อยู่ อย่างเอง หาผักมาให้แม่ก็ได้บ่มีผู้ใดกินนำแม่ดอก
อืม
ผัก
โอ้ยพานี่กินอยู่
เนาะ
โอ้ยบ่แม่นไอ้ ในครัวนะ
ผักกันจ้องบ่มี ไปกินผักกันจ้องก็กินเป็น
ผมน่ะมากินดอก ซอยดอกอ่อนๆกินสดดิแซ่บ แซ่บกว่า
กบปิ้งสุดยอดเลย ข้าวพูนจาน เป็นมาเมื่อยๆ คืออยากโดนว่า ส้มตำ ใส่บักกอก
เนาะ เมื่อวานเหรอ มึงหนังมึงหมอลำเนี่ยถือกินตำบักหุ่งนี่
เนาะ
คนหลายๆเนี่ยหิวข้าวกันเป็นแถบ ถ้าแซ่บบ่แซ่บถือกินนี่หิวเลย
ตะกี้เบิ่งหนังเบิ่งหมอลำก็ได้กินแต่ในบักขามขั่ว กับบักบกผู้ใดกินบักบกสุดยอด
ว้า
คนมัน
คนพาบ่ได้กินแล้วบก
คนมัน เผ็ดบ่คือบ่ตักน้ำมาไว้ อยากสิเผ็ดแน่อยู่
เผ็ด
กินข้าวอย่ากวน รีโมทว่างอยู่พี่ก็ได้
สัตว์ยาวเลยมั้ย
เอาเลย
โอ้
ห่อนหัวแตก เอาบ่ขาตัวเสีย
เอา
เนาะ รถอีหยัง รถมอไซค์
เนาะ จมถนนออกไปฟังคุณ
ข้างคุณคนเนาะ ฟังคุณคน มาเด้อ มาเด้อ เออ เมาไป
เมาแล้วครับผมเมาแล้วครับ
ฮะเราถามว่าเมาไปดิ
เออมาเด้อ เมาไป
บ่กินครับ
น้องสมศรี
นะ
เออน้องไส้สมศรี
อืม บ่ทันเมา
เขาเห็น
พูดอะไรเนี่ย
น่ะมี บ่ค่อยอยู่เฮือน เขาเห็นสาวเจ้ยเต็ม รถเนี่ย เขานึกว่าจะเมา เมาดิบ ได้กาแฟจอก
เขาไปเมาดีเขาเมาแห้ง
เจ๊เมาแห้งได้กาแฟจอกนึง ดูดแล้วงานเลย ลืมไปแห้งไปสอน แซ่บบ่ปื้มบุญนาดอง
แซ่บเลยมัน
เนาะ
มัน
ปูนาดองของสาวเจ้ย ผู้เพิ่นที่พอแล้วคนประมาณ บ่ให้กินหลายขาดอก <laughs> อัน คนที่เพิ่นสั่งอ่ะนะ ก็ บ่แบ่งได้อยู่แต่เพิ่นก็บ่ติดต่อเนาะ แบ่งได้พอได้ซีมนะ แต่ว่าช่วงนี้ส่งเย็นเขาหยุดแล้วเด้อค่ะ ช่วง
มา
ตั้งแต่วันที่25เพจสาวเจ้ยเขาหยุดแล้ว
คุณล่ะครับหลังปีใหม่ วันที่เท่าไหร่ฮึ3บ่ 2 3พุ่นล่ะ วันหยุดยาวครับพี่น้อง
พี่นาง พี่นางสิเพิ่นอยู่เยอรมันเพิ่นสั่ง แมงตับเต่า
อืม
สงสัยสิได้หลังปีใหม่นั่นแหละเด้อคุณพี่เอ้ย
อืม ร้อยแห้ง
นัว คนอยากก็อยากเพิ่นว่า
ว้ายบ่ว่าแล้วคนอยากเนาะ
มันอยากแมงขี้เต่านะเขาเอิ้น อยู่บ้านเขาเอิ้นแมงตับเต่า
บ้านเอิ้นแมงจีเต่า
นะแมงขี้เต่าแมงจีเต่า มาเด้อตาโดยมาเด้อ มันคักไปขนขี้ดินเซ้ยมอง เอาดินลงรถหนึ่ง โอ้ขอบคุณค่ะกินซะอ้าย
อืมเอาเลย
แซ่บบ่ลูกสมตำ แซ่บเผ็ดจี๊ดจ๊าดเนาะ ต้องแซ่บ พะงึกหัวบ่เห็น ต้องตอบว่าแซ่บมาก
แซ่บมาก
ตบพระอึกซะเนาะเนี่ย แซ่บบ่แซ่บก็เหยียบตีนไปละ มามา
อืม
อู้สามารถเหือแตกได้เนาะ
ว้าย
พัดลมเปิดให้ผู้ใด
เปิดอะไร โทรศัพท์
แซ่บได้ไหมนะมันหอน
ลองมือกันแล้วมันบ่เป็นตะลอยเลยนี่กับบักพริก
เออ ถึงบ่
มันอยู่ใกล้หัว
กัน
อืม
หยัง
ตอนหมูหุ้งตอนนี่ก่อนน้ำตาล
นะ
ครับน้ำตาลปี๊บบ่ละลาย
นี่
ด้วยเลยถือว่ากินของหวานไปในตัวนะพี่น้องแซ่บ
เพิ่มน้ำตาล
เหมือนเดิม โอ้แซ่บเอาอีกแล้วแน่นท้องอีกแล้วมันครับ
ไว้ใกล้ๆนั่น ก็ว่ายั่วบักอย่างโดนเลยนี่นัวเข้มข้นบักอย่างคัก
มา
มันกินหลายเลยลูกของหวาน มันเป็นเบาหวานแทนแม่
บ่เป็นบ่เป็น
ใช่แน่อยู่กับฉัน เพิ่นบ่กินติเนี่ยเพิ่นบ่กินติ
บ่
คือบ่ทันลองเอาอันนี้มันออกเส้น โอ้ยเหือหน่อยได้จะได้ เลือดไหล
พริกเนาะ
ไปเมืองจ้างกล้าเดี๋ยวเคลียร์แต่พี่กู
ฮะ เออ
หมูเข้า
บ่แม่นช่วงเจ้าไปเกลือไก่ช่วงเจ้าอยู่ทางพุ่น
เอาตัวนี้ขาตัวกบ
พอด้วยแต่ยังแกงพอด้วย แต่ยังแกง
ปลาโลต้มจืด ผัดหมี่ได้บ่ บ่ปาก โอ้ย เผ็ดกะบ่ได้ถือว่าเผ็ดทรมาน ดีที่แบบแม่น
เผ็ดพอดีอะนะ
ที่ว่ามีของแกล้มอยู่ อย่างกบสีโตพอดีเลย สุดยอดมาก น่ะ
กลับบ้านให้สนุก ปีใหม่
คือหลายถ้วยแท้
พอแล้ว ปีใหม่ให้คืนเข่งหันตากันจุกูทุกคนเมาไม่ขับนะครับ
พี่ โอ้ยเหงื่อหน่อย
มีคนถามว่าเมาบ่ครับเราสิกลับจั่งใด
ก็นอนอยู่หันตัว
บ่ต้องนอนครับนอนบ่ได้หาบ่มีคนเห็นเด้อ วิธีที่ดีที่สุดพี่น้อง ยู้รถ
อยู่มีช่วงสิ
ถูกต้อง
ฉลาดเนาะ
ยู้รถกลับบ้าน
ฉลาดอยู่ กันมอไซค์
ง่ายๆ
มันรถมอไซค์ที่สิล้มทับ
มอไซค์บ่เท่าใดครับรถพ่วงนี่ติ
พวกซาเล้งนะ พ่วงซาเล้งคือพ่วงหัวหลากเนาะ
ม่วนๆครับพี่น้อง
กระปู โอ้ขอบคุณค่ะพอแล้วเบิดแล้วเนาะ
ครับเบิดแล้ว เหลือแต่หยาบสวง นั่นแหละคือส่วนที่แซ่บที่สุด
อื้อหือ
ตรงท้อง
มัน เอามาย่ำก็แซ่บครับ
บ่ว่าแล้ว
ขออนุญาตดูดแน่ มันกินอันนี้บ่ได้ดูดนิ้วมันบ่นี่ ดูดนิ้วจดของดอก
นี่แหละจัมโบ้บาย
เนาะ
มันสิ มึมมับมึมมับ
เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะ ตัดตำบักหุ่งเนาะ ยามมื้อแลง
ค่อยๆ มันสิฟง อื้อหือ เป็นไปได้จังได
เรื่องสิเป็นไปบ่ได้
นี่บ่กับปิ้งปูแซ่บแฮง
นะ
ดูด
ยำกินนะ
บ่ น้ำนัวสมบักหุ่งมันน่ะนี่
กระทิม
เนี่ย เออ
สร้างว่า
เหงื่อออกหัวยิบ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 เลย
ข้าวเต็มกล่อง
กินไวแท้
พอ มันจะมีหลอกความร้อนเด้อ
ก่อนนอนก็รอหาสุก
ซ้ำกินแซ่บครับพี่น้อง คือว่าหั่นล่ะ
ภาษาพื้นบ้านก็ซ้ำหูข้อสั้นขึ้นมา โดนแล้ว โดนแฮง คลิป ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง กินอ่างมันสิโดนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่น้องก็อยากแซ่บก็กินไปเรื่อยๆ กินจนข้าวเบิดจานไปเลยค่ะ ไปแล้ว พ้อกันมื้ออื่น รอลุ้นสิหมานหรือบ่หมาน ลงท่งคือเก่าล่ะค่ะ จนกว่าสิถึงมื้อวันหยุด <laughs> สวัสดีค่ะ
ว่ามันจะไกลเนาะ สวัสดีครับ
<laughs>